ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นในเรื่องของส่วนกลับของเศษส่วนกัน ในหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบห้า นะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบห้า นะ อ่ะ นักเรียนมาดูคำว่าส่วนกลับของเศษส่วนก่อน ส่วนกลับ อย่างเช่นเศษสามส่วนห้า ทำยังไงให้มันเป็นส่วนกลับของเศษส่วน การที่จะมันจะเป็นส่วนกลับได้มันคูณกันแล้วมันต้องได้เท่ากับหนึ่ง เรามาดูดูตัวนี้ก่อนนะเศษสามส่วนห้าส่วนกลับของเศษสามส่วนห้าก็คือเศษห้าส่วน ส่วนสามคือพูดง่ายๆจากสามจาก จากเศษที่เป็นเศษสาม ส่วนที่เป็นห้ากลับมาเป็น เศษและส่วนก็คือตัวเศษกลับมาเป็นตัวส่วนตัวส่วนกลับมาเป็นตัวเศษอ่ะก็คือสามส่วนห้า ส่วนกลับของเศษสามส่วนห้าก็คืออะไร เศษห้าส่วนสามนั่นเอง พอจับมาคูณกันมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะว่าอะไร เออคูณกันสามคูณห้าเป็นสิบห้า ห้าคูณสามเป็นสิบห้า สิบห้าหารสิบห้าเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นเศษสามส่วนห้าส่วนกลับของเศษสามส่วนห้ามันก็คือเศษห้าส่วนสามนั่นเองเราเรียกว่าเศษห้าส่วนสามเป็นส่วนกลับของเศษสามส่วนห้าเห็นไหมคะ อ่าเศษสามส่วนห้าว่าเป็นส่วนกลับของเศษห้าส่วนสามเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ แปด จริงๆแล้วแปดเนี่ยนักเรียนถ้ามันให้มาแปดเฉยๆส่วนกลับของแปดก็คืออะไร ส่วนกลับ นะคะ แปดเนี่ยมันมีมีส่วนเป็นอะไรนักเรียนถ้าเขาไม่เขียนอยู่ในรูปเศษส่วนจริงๆมันคือมีส่วนเป็นหนึ่งส่วนกลับของแปดมันก็คืออะไร มันก็คือเศษหนึ่งส่วนแปด เห็นไหม เออแปดเนี่ยเดิมมันทำอยู่ในรูปเศษส่วนมันก็จะได้เป็นเศษแปดส่วนหนึ่งนะคะนักเรียน อ่าเราก็จับ เศษคูณเศษอ่าจำนวนนับตัวเนี้ยอันเนี้ยมันมีส่วนเป็นหนึ่งอยู่แล้ว ก็คูณกัน นะคะก็จะได้เป็นอะไร แปดคูณหนึ่งเป็นแปด นะคะได้เศษแปดส่วนแปดเท่ากับหนึ่ง นะคะจึงเรียกได้ว่าเศษหนึ่งส่วนแปดเนี่ย ว่าเป็นส่วนกลับของแปดและแปดเป็นส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนแปด นะคะโอเค เรามาดูข้อถัดไป พิจารณาส่วนกลับของเศษสามส่วนสิบมันก็คือเศษสิบส่วนสามเห็นไหมตัดทอนกันได้เราได้เท่ากับหนึ่ง นะคะโอเคไหมคะ อ่าเรามาดูข้อนี้ ตัวอย่างอันนี้หาส่วนกลับของเศษสองส่วนสาม ไอ้ส่วนกลับเศษสองส่วนสามมันก็คือเศษสามส่วนสอง ส่วนกลับของเศษเจ็ดส่วนแปดมันก็คือเศษแปดส่วนเจ็ดเศษกลับของเศษหนึ่งส่วนเก้ามันก็คือเศษเก้าส่วนหนึ่ง นะคะ ห้าเศษกลับของห้า ห้ามีส่วนเป็นอะไรนักเรียน เราดูก่อน ห้ามีส่วนเป็นหนึ่ง ถ้าเขียนจริงๆแล้วนะคะห้าถ้าทำอยู่ในรูปเศษส่วนมันคือห้าส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นส่วนกลับของห้าส่วนหนึ่งมันก็คือหนึ่งส่วน ห้าเศษหนึ่งส่วนห้า ห้าส่วนกลับก็คือเศษหนึ่งส่วนห้าโอเคผ่านในหน้าที่สามสิบห้าไปนะคะเรามาดูแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะคะ ในหน้าที่สามสิบเอ็ด วันนี้มีหน้าเดียวนักเรียนครูทำให้ดูข้อเดียว ข้อหนึ่งหนึ่งข้อข้อสองหนึ่งข้อ อ่าทำให้ดูข้อที่หนึ่งก่อน ดีไหม อ่ะข้อนี้ดีกว่าข้อที่สาม ข้อที่สามยากนิดหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดถ้าทำอยู่ในรูปเศษส่วนจริงๆมันคืออะไร สิบเจ็ดส่วนอะไรส่วนหนึ่งส่วนกลับของสิบเจ็ดมันก็คือเศษหนึ่งส่วนอะไร ส่วนสิบเจ็ด เพราะว่าอะไรสิบเจ็ดคูณกับเศษหนึ่งส่วนสิบเจ็ด มันจะเท่ากับอะไร อ่า จริงๆมันก็คือสิบเจ็ดคูณด้วยหนึ่งส่วนด้วยสิบเจ็ดถูกไหม มันก็คือสิบเจ็ด ส่วนสิบเจ็ด ใช่ไหมหนึ่งคูณหนึ่ง สิบเจ็ดคูณหนึ่งได้สิบเจ็ดแล้วก็อันนี้เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดส่วนสิบเจ็ดมีค่าเท่ากับหนึ่ง ถ้าหารกันแล้วมีค่าเท่ากับหนึ่งอ่ะแสดงว่าเศษหนึ่งส่วนสิบเจ็ดเป็นส่วนกลับของ สิบเจ็ดโอเคข้ออื่นทำเองนะในนะข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สอง เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม อืมง่ายมากอันนี้นักเรียน เศษสองส่วนสามคูณอะไรเพื่อให้ได้หนึ่งอ่ะส่วนกลับผลเศษสองส่วนสามคืออะไรก็เศษสามส่วนสอง ตัดทอนกันอ่ะคูณกันละไม่ต้องตัดทอนหรอกอ่ะคูณกันก็ได้เป็นหก ส่วนด้วยหกเศษหกส่วนหกมันก็คืออะไร มันก็คืออะไรหกหารหกก็ได้เท่ากับหนึ่งโอเคจบ นะคะวันนี้ ในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ก็มีแค่หนึ่งหน้า นะคะให้ทำทุกข้อครูให้ตัวอย่าง แค่อย่างละข้อนะคะไม่ยากให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะวันนี้ครูก็อธิบาย เพียงเท่านี้นะคะก็ศึกษาเพิ่มเติมจากในหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบห้านะคะ ค่ะวันนี้ครูก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ